ดับเบิลยู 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 คลิป กะฉ่อนดอทคอม เรารวมคลิปดีๆเด็ดๆมากมายจากทั่วโลกไว้ให้ท่านรับชมกันอย่างต่อเนื่องอย่าลืมแวะเข้าไปรับชมกันนะครับ ครับท่านผู้ชมครับแหมร้านนี้ก็นำมาช่วยเหมือนกันนะครับไม่ได้เปิดขายนะครับนำมาช่วยในงานวันเด็กแห่งชาตินะครับวันนี้วันที่เก้ามกราคมสองพันห้าร้อยห้าสิบเก้านะครับเดี๋ยวจะสอบถามทางร้านดูว่ามันคืออะไรกันแน่ <laughs> สวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
อันนี้เป็นหม้อกาแฟเหรอครับ
หม้อก๋วยเตี๋ยวค่ะ
ก๋วยเตี๋ยวอะไรครับ
ก๋วยเตี๋ยวเรือค่ะ
ก๋วยเตี๋ยวเรือทำไมอยู่บ้านอ๋ออยู่บนเรือนะครับวันนี้โอ้มาช่วยงานวันเด็ก
ค่ะ
มาจากไหนครับ
มานี่แหละค่ะวัดอรุณนี่แหละค่ะ
วัดอรุณเนี่ยนะจากกะฉ่อนดอทคอม
ค่ะ
โอ้โหวันนี้มีค่าตัวมีอะไรไหมเนี่ย
ไม่มีค่ะ
ไม่มี
หัวใจ
มีแต่หัวใจโอ้โห หัวใจยังว่างไหมครับ
ไม่ว่าง
ไม่ว่างแล้วนะครับท่านผู้ชมนอกเรื่องอยู่เลยเลยผมเอาละครับวันนี้ก๋วยเตี๋ยวเรือนะครับจากกะฉ่อนดอทคอมนำมาช่วยนะครับวันนี้อ่ะ ทุกงานทุกปีของกะฉ่อนดอทคอมต้องนำมาช่วยอ่ะวันนี้ก็ต้องขอบคุณมากคุณพี่อะไรนะครับชื่ออะไรครับ
ดวงค่ะ
คุณวิดวงนะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับท่านผู้ชมครับ ครับท่านผู้ชมครับและนี่ก็อีกหนึ่งร้านนะครับที่มาออกบูธในงานวันเด็กแห่งชาติ ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า นะครับวันนี้ก็วันที่เก้ามกรานะครับผมอ้าวสวัสดีครับคุณพี่โทนี่ยกยอ
ครับสวัสดีครับ
แม่วันนี้นำอะไรมาช่วยครับ
อ่า ข้าวผัดปูครับผม
ข้าวผัดปู
ครับผม
โอ้โหมาทุกปีเลย
ครับมาทุกปีครับผม
นึกยังไงถึงเอามาช่วยครับ
ก็งานวันเด็กอะครับมันต้องให้เด็กเขา
มีความสุข
มีความสุขอิ่มน้ำสำราญ
เอ่ออิ่มน้ำสำราญ
ครับผม
นี่ข้าวผัดปูยกยอมารีน่าเนี่ยระดับภัตตาคารเลยนะ
ใช่ครับผม
โอ้โหนี่ไม่กลัวขาดทุนเหรอครับ
โอ้ไม่กลัวครับผม เราแจกไม่อั้น
มาจากป๋า
สำหรับเด็ก ป๋ามนูนครับ
ป๋ามนูน
ครับผม
โอ้บอกสั่งลุยเลย
ครับป๋ามนูนพุทธทองสั่งลุยค้รับผม
โอ มากี่กล่องครับวันนี้
วันนี้มาร้อยห้าสิบกล่องครับ
ร้อยห้าสิบกล่อง
ครับผม
โอ้โหอิ่มแน่นอนเลยหนูๆน้องๆวันนี้นะครับขอบคุณคุณพี่โทนี่มากนะครับ
ครับ ครับผมครับผม
เอาละครับท่านผู้ชมเดี๋ยวไปชมร้านอื่นกันต่อเลยครับ ครับท่านผู้ชมครับและนี่ก็อีกหนึ่งร้านค้านะครับที่นำอาหารมาในงานวันเด็กแห่งชาติปีนี้นะครับผมโอ้โหสวัสดีครับ อะไรครับเนี่ย
ราดหน้าครับราดหน้าของพี่โตครับ
พี่โตวัดอรุณ
พี่โตครับ
ประธานเหยี่ยวเวหา
ถูกต้องครับ
บกเขตเจ็ด
ครับผม
โอ้โหนึกยังไงครับถึงได้นำมาช่วยวันนี้
ก็เป็นงานวันเด็กแห่งชาติ
อืม
ก็อยากให้เด็กทุกคนเนี่ยมีความสุข
อ่ะฮะ
นะ
อ๋อ
ได้รับอาหารอร่อยอร่อย
นี่ก็มาทุกปีนะ
มาทุกปีมาทุกปี
โอ้โหสุดยอดจริงๆนะครับนี่ก็คือราดหน้านะครับผมของเหยี่ยวเวหา อ่ะเดี๋ยวเราไปชมร้านอื่นกันต่อนะครับท่านผู้ชมครับไป ครับท่านผู้ชมครับและนี่ก็อีกหนึ่งร้านค้านะครับวันนี้ได้นำอาหารเครื่องดื่มมาช่วยในงานวันเด็กแห่งชาตินะครับวันนี้เก้ามกราคมห้าเก้านะครับสวัสดีครับ
ครับ
พี่อะไรครับผม
ตองครับ
พี่ตองนะครับวันนี้นำอะไรมาช่วยครับ
นมเย็นครับ
นมเย็น
ครับ
ไม่เหมือนกันเลย
ไม่เหมือนกันมันมีนมรสสตรอเบอรี่
อ่าสตรอเบอรี่
อันนี้ อันนี้นมสดเย็น
นมสดเย็น
ครับ
โอ้เด็กๆชอบแน่นอน มาเพื่อเด็กโดยเฉพาะ
ถูกต้องครับ
นึกยังไงถึงนำมาช่วย
เพราะว่าที่ร้านเราขาย
ที่ร้านเราขาย
ใช่ครับผม
แล้ววันนี้ก็เลยนำมาช่วย
ใช่ครับผม
ได้กี่ตังค์ครับนำมาเนี่ย
ไม่ได้ฮะมาเรามาด้วยใจเรา
มาด้วยใจนะ
ถูกต้องครับผม
เพื่อเด็ก
โดยเฉพาะครับ
โอ้โหขอบคุณมากครับคุณพี่ตองครับเอาละครับท่านผู้ชมครับเดี๋ยวเราไปชมร้านอื่นกันต่อเลยครับ
รังสรรค์ผลงานโดยกะฉ่อนดอทคอม